สวัสดีทุกคนด้วยครับกับกับเอคลิปเราอีกแล้ว ตอนนี้ก็ยังอยู่ในชุด V B T ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง นะ แต่นี่เป็นขีดสองนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย อ่า Shadow เอ้ย ไม่ใช่ Dark Irregular กับ มุราคุโมะ
มูลาคุโมะ
นะ อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะ ขอบคุณแอดมินโอปอลด้วยนะครับ ที่ส่งของ อ่า มาให้รีวิวใครอยากได้นะ ก็อยากจัดตาม
อันนี้ถ่ายแค่ฝั่งนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่
ผมจะได้แบบแยกนี้ไปเลย
ใช่ใช่นะครับ อยากได้ของนะ ไปติดต่อได้ที่ วี จี Card Shop นะ รับรองว่ามีของถึงของไวส่งไวส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ เอ้ยไม่ใช่ อันนั้น Shopee นะ มีใน Shopee ด้วยนะ ไปดูได้ โอเค เพื่อไม่เสียเวลามาดูเลย ใบแรกนะครับ เป็นมูราคุโมะนะ นักรบผู้ปราดเปรียวฟูชิมินะ ตัวนี้เป็น เป็นตัวที่เห็นหน้ากันบ่อย
อ่ะ
ใน turn คุณอ่ะฮะ
เทคก็คือใน turn คุณถ้าคุณมี rear guard สี่ใบหรือมากกว่าบวกห้าพันเมื่อลงสนามเลือก unit ของคู่แข่งหนึ่งใบ unit นั้น อ๋อเมื่อเลือกของคุณหนึ่งใบ unit นั้นสามารถโจมตีจากแถวหลังได้
อืมอืม
เพิ่ม wave
เก็ต เพิ่ม wave
เก่งนี่หว่า
เอาไม่ boost ก็ได้ใช่ไหมตีถึงตีตัดเลีย
ใช่เพิ่ม wave
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ต่อไปเป็นตัวหลักของมูราคุโมะ
ว้าว
เทคก็คือ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Harvester Harvester ในชื่อการ์ดจาก
ไม่อาเลสเตอร์ อาเลสเตอร์
กองการ์ดของคุณไม่เกินหนึ่งใบ call ใบนั้น
ลงช่อง rear guard
ใช่อยู่ในนั้นอ่าแล้วก็อยู่ในบวกห้าพันแล้วก็ถ้าบน rear guard ของคุณมี
ทั้งเลฟอาเลสเตอร์และไลเลสเตอร์
เออสองใบคู่แข่งจะไม่สามารถ
คู่แข่ง
ride เกรดสามหรือสูงกว่าได้ใน ride phase ถัดไป
หืมใช่เหรอวะ
ใช่ไง
อ๋อ
อันนี้มัน stride ได้ไหมถ้าถ้าถ้าคู่แข่งไม่ไม่ ride
เอ้ยแล้วในการแข่งพี่เห็นมันใช้เทค แล้วทำไมนุ่นไล่ทับได้วะ
พลาด
เวน เออ ช่างมันเถอะนะทุกคน อันนี้ก็อย่าพลาดนะ คือเอาง่ายๆนะ เทค search อ่ะ มันจะต่อเนื่องกันเลย ถ้า search ปุ๊บได้เห็นครบอ่ะ นึกออกใช่ไหม
ใช่
มันจะติด แต่ถ้าเกิดเราไม่มีสักข้างนึง เรา search ข้างนึงมันจะไม่ได้เลย
ไม่ได้ต้องถ้ามีบนมือก็ call ก่อนแล้วค่อยใช้กด skill
เออนะ ต้องระวังนะ อันนี้คือข้อเสียของมันเลยนะ
เก่ง
แต่มันก็จะเก่งนะครับ
นี
อ่า
่
นี่ใน No Life King
อันนี้
Dead Anchor นะตัวหลักของ
ตัวหลักดาร์ก
Dark นะ เมื่อลงสนามนะ soul charge หนึ่งนะ unit นี้บวก สองพัน ตามจำนวนการ์ดใน soul ของคุณ จบ turn นะ ธรรมดาของอาร์มอนใช่ไหม
อืม
อ่า แล้วก็ อ่า ในช่อง vanguard นะ เมื่อตัวนี้โจมตี unit
ไม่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 เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี
อ่า เมื่อจบการสู้ที่โจมตี ถ้าคุณมีการ์ดใน soul สิบสามใบหรือมากกว่า ก็ได้ว่าหนึ่งนำการ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบ และ rear guard ของคุณสามใบ เข้าสู่ soul ride การ์ดหนึ่งใบจากใน soul คุณในสภาพ stand และบวกคิ
กลายว่าเทคบนโคตรเก่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มีสองมีตัวนี้ในโซนหนึ่งใบก็เล่นได้ยาวๆเลย
ใช่ใช่ใช่
เก่ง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 
ก็ระวังเอาเหมือนกันนะนะ เอามาเกวนเดอะริปเปอร์การ์ดเก่ามาลงสนาม อ่า soul charge หนึ่งนะ ถ้าคุณมี
เมื่อลงสนาม soul charge หนึ่ง
การ์ดใน soul สิบใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งเลือก retire rear guard
อ่ะถูกแล้วของคู่แข่ง
หนึ่งใบ นะ ก็เห็นหน้าเห็นตาอยู่แล้วนะ
อ่า อันนี้ก็คืออ่าเมื่อ unit นี้ถูก retire จาก guardian
อืม
สามารถคุณสามารถ soul charge หนึ่งได้
เดี๋ยวอย่าเขย่า
เมื่อการ์ดใบนี้ถูกนำเข้า
นำเข้า soul ด้วยค่าคอร์ส
soul ด้วยความสามารถหรือ cost
อ่า vanguard ของคุณหนึ่งใบ
บวกหนึ่งหมื่นอ๋อ
หกหมื่น อันนี้คือ dark ไง dark dark
อันนี้ที่มันบอกว่าถูก retire นี้ก็คือพอการ์ดลง drop นั้นก็ถือว่าถูกถูก retire แล้ว
ก็การ์ดใช่ใช่ใช่การลง drop คือถูก retire โอเค การ์ดใบการ์ดอะ
นี่มันมาดาร่าโรด
เอาแล้วมันดาร่าลอดนะครับ ตัวนี้เป็น อ่าหนึ่งในผู้ก่อตั้งโคโนฮะ
ในอ๋อ ไหนนี้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ นกปีศาจ
ไอ้มันไอ้นั้นมันมาดาระละ
อ๋ออ๋ออ๋อเมื่อลงสนามคาร์บอนหนึ่ง soul blast หนึ่ง เลือก unit ของคุณสองใบค้นหาการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ unit เหล่านั้น อย่างละไม่เกินหนึ่งใบ
อย่างละหนึ่งใบ แล้วก็โคสับกองการ์ด
อ่า ก็คือเลือกตัวนึงก็ call มานะลงช่อง rear guard เติม
อ่า
rear แล้วก็มี skill act บน van นะนำการ์ดจากมือหนึ่งใบเข้า soul นะ แล้ว unit ทั้งหมด
ที่มีชื่อเหมือนบวกสามพัน
ที่มีชื่อเหมือนบวกสามพันก็เล่นเล่นแนวเหมือน
ใช่ เหมือนของเก่าเลย
อืม โอเค ผู้เชี่ยวชาญดาบคู่มุซาชินะเกรดสามนะ
เมื่ออ่าเมื่อการนี้โจมตีถ้าคุณมีจำนวน rear guard มากกว่า rear guard ของคู่แข่ง unit นี้บวกห้าพันจนจบการต่อสู้ในขณะที่คู่แข่งจะทำการ call guardian หากไม่ call พร้อมกันสองใบจะการ์ดไม่ได้
อ๋อ อันนี้อยู่ อ่า Excel ด้วย อันนี้อยู่ช่อง Excel เลยนะ
ใช่เป็น Excel ด้วย
ตีการ์ดสองใบ
อันนี้ พี จี ดอมูลา
โอเค
ต่อไปดาอิเลกูล่าเมื่อ guardian ของคุณถูก retire คุณสามารถนำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ soul ได้อ๋อ combo กับไอใบที่แล้ว
แต่ว่านี้มันต้องอยู่บน van ไง มันถึงจะเห็น
ใช่ แล้วก็เมื่อหนินโจมตี counter blast หนึ่งนำ rear guard ใบอื่นของคุณเข้าสู่ soul เพื่อจั่วหนึ่งและ unit นี้บวกหนึ่งหมื่นจนจบการต่อสู้จากนั้นถ้า
soul blast สิบ
soul มีสิบใบอ๋อ soul blast สิบใบคู่แข่งไม่สามารถ call พิทักษ์ได้
โอ้โห
เก่งว่ะ
บังคับ พี จี
ตัวรองโคตรเก่งเลย
ตัวรองนะ ตัวรอง
ต่อไปเป็น Dark เมื่อ
โดลิน โดลิน ง่ายๆ
อ่าเมื่อการ์ดของคุณนำเข้าสู่ soul ด้วยความสามารถหรือ cost
คือ เห็นเห็นการเข้าโซปะ
unit บวกห้าพัน
เห็นการเข้าโซ
เช่น soul blast สองก็จะบวกหมื่น
soul charge สองก็บวกหมื่นนะแล้วโดลินธรรมดา
อ่า
เห็นการเข้า
อ๋อ
soul ก็บวก
เก่ง
แต่รอบนี้ออกบวกห้าพัน รอบนู้นมันบวกสามพันไง
ใช่แต่
ภาคเก่ามันบวกสามพัน
infinity ด้วยนะเข้าเรื่อยๆเลยต่อไป
ใช่ใช่อ่ะพีจี
พี จีดาวของ Dark มุราคุโมะ
ไอเสือเสือ
ไอเสือเสือ
ถ้าถ้าคุณไม่มีการ์ดในถ้าคุณไม่มีการ์ดที่มีชื่อนินจาสัตว์ buddy มิดก็คือตัวเองนะใบอื่นบน
อ่า
rear guard นะ ก็คือได้ใช้เทค
อ่า
นะครับ counter blast หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ เออ counter blast หนึ่งถูกแล้วคุณหานินจาคือต้องหาตัวเอง
ค้นหานินจา ใช่
จากกองกลางคุณไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear guard แล้ว
ลบสี่พัน
ฮะ อ๋อต้องเอาเอาเอามาแค่ชื่อเหมือน
เอาให้ซูพิเลียเพิ่มไง ใช่ช่วงเหมือน
แหมใจยังยังใจใจร้ายลบมันอีกอ่านี่ไง
ไลฮาเลส
ไลเลปเตอร์
เอ้ยไลฮาเลสเตอร์
อ่าน อ่าไลเลปเตอร์นะ
ไอ้นี่เป็นหนึ่งใน skill
หนึ่งใน skill ของมันไอตัวนี้ไอตัวนี้ตัวกลางตัวตัวตัวหลักนะ
อืมอืม
ของมูลาอ่าเดี๋ยวอ่านเทคก่อนเมื่อลงสนามนะถ้า vanguard ของคุณเป็นมังกร อ่าคลั่งประยุทธ์เอ้ยและประลองยุทธผิดผิดผิดซันบาคุนะครับและอ่าคุณมี
ฮะ อ๋อ
rear guard ใบอื่นที่มีคำว่า
ฮาเลสเตอร์
อ่าอาร์เรเตอร์อ่าก็คืออาจจะตัวเองก็ได้นะหรือหรือมีอีกตัวนึงก็ได้
ใช่ ที่ที่ที่ติดฮาเลสเตอร์อ่ะ
อ่า
เขาจะบัสสองนำเข้าสู่ soul
สามารถ counter blast สองนำเข้าสู่ soul เลือก vanguard ของ คู่แข่งหนึ่งใบ
ไม่สามารถ stand ได้
อ๋ออ่าใช่แล้วถูกต้องแสดงว่ามันใช้ text ไม่ stand
เมกาโคโรนี
ใช่
มันสลับกันชัดๆเลย
อ่ะ ใช่ใช่ใช่อ่ะ
อันเนี้ยมันมีคู่กันเลย
อ่ะถัดมาก็คือ
เลสอาเลส
เลฟอเลเตอร์
เนี่ยไอเทคใบเนี้ยแค่มีสองสองใบนั้นอ่ะก็คู่แข่งก็ห้าม
มีสองตัวนี้
ride เลย
คือเรียกง่ายๆนะ มันจะเป็นตัวล่อเป้าชั้นดีเลย
ใช่ ยืน
<laughs> นะเอาตัวนี้มี skill มาโจมตี
ยืนแถวหน้ายิงเข้าได้
vanguard ถ้าถ้าคุณมีคำว่าเลเตอร์ สามารถ soul blast หนึ่งอยู่ดีบวกห้าพัน
บวกห้าพัน ดีดีดี
แสดงว่าข้างข้างขวาดีเก่งกว่าข้างซ้าย
อ่ะ
อ่ะถัดมา
ต่อไปถ้าถ้าคุณมีไอใบเนี้ยอยู่ใน
นินจาสัตว์
soul unit นี้ได้รับความสามารถ boost
อ่ะไม่ต้องอธิบายมากเหมือนกับตัวที่เรียกออกมาแล้วลบลบสี่พัน
ใช่
skill เหมือนกันแต่เป็นเกรดหนึ่ง
และ unit นี้สามารถ intercept จากแถวหลังได้
เออ
ดี
อันนี้อะไรนี่เดี๋ยวคุณผิดใบไหมอ่ะ
พีจีมูลา เอ้าเฮ้ย มันดีดแล้วเหลา
<laughs> ไม่เออเออเลย
ไม่ผมไม่มี
เอออันนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มี
จริงเหรอ เออเลอเหรอวะ
ไม่มีจริง เอ้าเนี่ย
เนี่ยมีอันนี้ก่อน
เอาอ๋อไม่มี
เฮ้ย มีเปล่าอย่าเออเลย เลี้ยงให้ดี
ไม่นี่พี่หมอเลี้ยงให้แล้วนี่
ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่ นี่อยู่หลัง
โอเคโอเค
ฟักอะไรคุณนี่
อ่านี่อ่ะ อันนี้เป็น พี จี นะเกรดหนึ่ง
อ่า
อันนี้ปุ๊บอ่า กูกูลิช ดิสปอเลอร์นะโปรเทคนะดาร์กเมื่อลงสนามเคาน์เตอร์บ้านหนึ่งโซบลัส
สุบัติสอง
โซชาร์จสองและนำการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าจากโซคุณไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือ
ขึ้นมือ
อุ้ย พี จี กลับได้
มันเลย เมื่อ unit โจมตี vanguard ถ้าใน soul คุณมีสิบใบหรือมากกว่า เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้น แล้วก็ unit นี้บวกหนึ่งหมื่นจนจบการต่อสู้
อือหือเก่งมากเลย
โอ้
ในกรณีที่ถ้าเราต้องเล่นแล้วตี rear guard เขาก่อนใช่ไหมไม่นั้นเราจะกาดไม่ได้
อ่า อ่า
เราจะกาดจากบนมือไม่ได้เราต้องตี rear ให้หมด
ใช่
อย่างบ้าจริงแวนซีโร่ อ่าเวลวู นะครับตัวนี้ถึงคุณถ้าคุณมีโซ
ใน turn คุณถ้าคุณมี soul ห้าใบบวกห้าพัน แล้วก็อีกเทคนึงก็คือเมื่อโจมตี vanguard soul blast สอง
โซชาร์จเปล่าไอ้หนุ่ม
เอ้ย soul charge สอง
เออดูยากนะโซชาร์จโซบะ
ใช่
นะนะนะบลัดเซอรี่ไฟ
เมื่อลงสนาม เลือกนำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจาก
โอ้โห
damage หรือ drop zone เข้าสู่ soul ถ้านำ damage เข้าสู่ soul ก็นำการ์ดไปวาง damage ในสภาพคว่ำ
ไปแปะแทนแค่นั้นเองใช่ไหม
แล้วก็ถ้าคุณมีวาลีโคอาร์
มี มีตัวเองแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วาลีนี่
วาริโคคือตัวไหนวะ
ไม่รู้โผล่มายัง
วาริโค
ได้ soul ได้ไงแดมหนึ่ง
เดี๋ยวต้องหาคู่ให้หน่อยวาริโคนี่ไงไอตัวเนี้ยไอตัวเกรดหนึ่งไอตัวหมาเกรดหนึ่ง
อ๋อ combo ชั้นดีจริง
เดี๋ยวมาดูหน่อยให้ให้คนดูดูเห็นชัดๆนี่นี่
ๆ อะไรอ๋อ
นะนะคู่กันนะคู่กัน
นี่คู่กันเยอะนะที่ทำมานี่
เออ
ออกมาเยอะอยู่ ต่อไป
อันนี้มันตัวกาดเปล่าวะ
ใช่ตัวการ์ด เมื่อลงสนามคุณสามารถ
โซชาร์จ หนึ่ง
soul charge ได้ แล้วก็ถ้าใน soul คุณมีห้าใบบวกสองพัน
แค่นั้นง่ายๆ
ต่อไปเป็น
พี จี เกรดหนึ่ง
อ่าฮะ
ต่อไปเป็นอันนี้
อ่า เมื่อคุณได้เช็ค unit นี้คุณสามารถ call ได้
โอ้ยเย็ดเค
ดีว่ะ แต่ว่าไม่มี protect
ไม่มีไม่มีอะไรมัน
ไม่ไม่มี gift
มันตีเพิ่มเพิ่มเพิ่มเว็บไง
ใช่พุ่มเว็บ
อ่าอันนี้จากกองการ์ด
มีกล่องการ์ดก็คือชื่อของการ์ดนี้ จะเปลี่ยนเป็นมังกรอ๋อมาดาร่าหลอด
ก็คือเอาไว้เรียกตัวนี้ก็ได้
ใช่ แล้วก็ถ้าคุณมีมังกรมาดาร่าหลอดบน van หรือ
เลียรวมสามใบ
บน van และ rear รวมกันสามใบ unit ที่ได้รับความสามารถ boost
โอ้โห
ใช้ยากว่ะวันนี้ดู
ก็ไม่เล่นอยู่แล้วไงอันนี้วานิลาเกรดหนึ่งเก้าพัน
อ่าฮะ แน่นอน
แล้วก็อันนี้เกรดหนึ่งเอชนะอ่าแอกบุเรียนะครับคาตาบะหนึ่งโซบะโซโซบลัสหนึ่ง
มูลา อืม
จบจบจนจบ turn นี้ เปลี่ยนชื่อมังกรนินจาเป็นมันดาระเล่นเหมือนกันเลย
อืมมาดาร่าหลอด
นะครับเป็นมันดาระหลอดนะครับ แล้วก็ ทั้งหมดบนช่องแวนช่องเรียบวกสามพัน
van และ rear บวกสองพัน แจกสองพันตั้งหนาวนี่โคตรเก่ง
อ่ะตัวนี้
เมื่อ unit นี้ boost อ่า unit ของคุณที่มีชื่อเหมือนกัน กับ unit ที่ถูก boost จะสองใบบวกสองพัน
บวกสามพัน
สาม พัน
มันยิบย่อยอ่ะต้องไปทำความรู้จักมันหน่อย
ใช่ ถ้ามีถ้า rear guard ของคุณลงสนามจากกองการ์ดใน turn unit บวกห้าพัน
ตัวเมื่อกี้ไงได้เช็ค
ใช่ สุดยอดเลย ต่อไปเป็น
เล่นแบบ
ตัวเริ่ม
ตัวตัวเริ่มตัวเริ่มหมานินจา
แล้วก็ trigger trigger มูลา
เทเกอร์แล้วนะ คีสอง
คีสองดอหนึ่ง
โดหนึ่ง
แล้วก็
ฟอนต์หนึ่ง
front สอง
อ๋อฟอนต์สองใช่
แล้วก็ฮิวหนึ่ง
ฟอนต์สองฮิวหนึ่ง
อ่า ต่อไปเป็นของรักละ
ตัวดาร์กดาร์กนะ เกียร์สาม เกียร์สามเกียร์สามก็เทอริงไฟอิงฟิตนะเมื่ออยู่นี้โจมตี
อ่า
vanguard soul soul charge หนึ่งและอยู่นี้บวกห้าพัน
soul blast soul charge หนึ่ง
ถ้าการ์ดที่ถูก soul charge เป็น trigger unit unit มือบวกหมื่นแทนการบวกห้าพันโอเค
เป็น trigger นี่บวกหมื่นห้าแทนห้าพัน
get
ต่อไปได้เลกูล่ามันเห็น intercept ถ้าใน soul มีห้าพันเอ้ยเออ
shield บวกหมื่น
มี soul มีห้าใบหรือมากกว่า อิน special intercept
โอเค นี่เกรดสองนะสกิบัตนะ ถ้าคุณมีสกิบัตตัวเองอยู่ใน soul unit ได้รับความสามารถ boost continue unit นี้ intercept
จับแผ่นหลังได้
จากเทลัก เก่งจัด
อะไรวะ
นี่ไงมาป่า werewolf
อ๋อ มันนี้โจมตี counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเลยหนึ่งเดียวจะสองจะบวกสองพันตาม soul ของคุณจนจบการต่อสู้
นับจำนวน soul หลัง soul charge soul charge ก่อนแล้วก็นับเลย
อ๋อ counter blast หนึ่งไอแบบแบบนี้มันถือว่าเป็นคอร์สโลมันถือว่าเป็นคนละเทคเหรอ
เป็นเป็นไหน
เนี่ยไอ counter blast หนึ่งและ soul charge เอ้ยและ soul soul อ๋อ counter blast หนึ่ง soul charge หนึ่งและได้เทค
เออใช่นั่นแหละแล้วแล้ว
เออดีว่ะ
soul charge ปั๊บเนี่ยก็คือจะนับบวกไปด้วย
เย็ดเก้
เก่งอยู่
ต่อไปเป็น dark ก็คือ
เข้าสู่
นำ unit นี้เข้าสู่
soul soul charge เพิ่ม
soul เพื่อ soul charge หนึ่งและ unit ของคุณหนึ่งใบบวกแปดพัน
ห้าว่าว
เอ้ยบวกห้าพัน
บวกเยอะไป
dark อิเลกูล่าเจ็ดพันโอ้ยกันหมื่นห้าเลยนะ
วานิลา โอ้โหแล้วเป็นตัวเริ่ม
ต่อไปตัวเริ่ม แล้วก็เป็นคีสองดอหนึ่งฮิวหนึ่ง
trigger คีสอง คีหนึ่งแล้วก็คลิปเก่า
แล้วก็เป็นกิฟต์กับ การ์ดการ์ดบัค
นะหลักๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไล่ให้ดู
ของมีใบนี้ไหม
มีมีเนี่ย
อ๋อไปตอนไหนวะ
มันไปแล้วนะโอเคประมาณนี้เรียกว่าต้องเล่นสี่กล่องนะมันถึงจะเล่นได้นะ
เฮ้ย ไอต้องไอ dark ไอตอนนี้นี่ผมว่าควรต้องอ่าน skill ดีๆก่อนแล้วเล่นนะเพราะว่าเทคมันซับซ้อนไปหน่อย
มันเทคเทคมันยับยับยับเลยนะเล่นยากอยู่พอสมควรนะโอเคประมาณนี้สำหรับชุดนี้นะ
เฮ้อเฮ้อ
ก็เห็นกันแล้วนะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาลองจัดเล่นดูใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง เอ เค ด้วยครับผมสวัสดีครับ
เออเออเออผมจะจัดเพียมูล